อาจารย์เช่นเคยครับเราแกะรอยคนดีอาจารย์ ร้องลิเกเป็นเนี่ยฮะ
เป็นผมชอบดูเด็กๆก็เคยเล่น
เด็กๆเรียน มีมีครูสอน
มีสิครับครูสอนครับ
นี่ ตรงนี้สำคัญ
ครูสอนที่สอนหนังสือผมแล้วก็สอนลิเกด้วย
อ๋อ
อาจารย์โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
เมื่อตาต่อตามาประสาน
ประประสานการ์ตูนหรือประสาน
เขียนไม่ขึ้นนาสิก
โอ้โ
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นจมูกนิด
ห
อ๋อลิเกลิเกเวลาร้องต้อง
นึง
อืม
ขึ้นจมูก
เออ
ซึ่ง
ตะลึงเลงเพลงภาพมา
ตึงตึงโป๊ะด้วย
พอครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าเรื่องแล้วครูวันนี้ที่เราจะแนะนำเป็นคนดีของเราท่านก็ สอนเด็กๆเล่นลิเกเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเด็กเนี่ยจะได้มีถือว่าเป็นอาชีพอาจจะติดตัวไปไปร้องรำลิเกหรือว่าจะไปพัฒนาอย่างอื่นได้
ค่ะ
อืม
นะครับทั้งที่พอดูแบบนี้เอ๊ะแสดงว่าครูเนี่ยต้องอาจจะเป็นลิเกเก่าหรือไม่ก็อยู่สุขสบายและฐานะร่ำรวยจริงๆแล้วไม่เลยครับคุณครูเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
อืม
อืม
แต่คุณครูก็ยังมีใจที่มาสอนเด็กๆที่ยากจนเด็กที่บางคนอาจจะดึงเข้ามาในทางที่ถูกต้องก่อนเพื่อจะไปทางอื่นที่ที่ผิดไปแบบนี้นะฮะเป็นเด็กกำพร้าบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ ครับ
นี่ครับและที่สำคัญครับครูยังเคยสอนลิเกชื่อดังที่ตอนนี้เป็นทั้งดาราเป็นทั้งนักร้องที่โด่งดังพูดไปไม่มีใครไม่รู้จัก
อืมใครคะ
ชัยยามิตรชัย
อ๋
เป็นลาง
อ่
อ
สังหรณ์นั่นแหละเพลง
า เมื่อตอนวันลอยเดี๋ยว
วันลอยกระทงนี่แหละ
อ่ะ นี่แหละครับคือคนดีที่คุณถวันไปแกะรอยมาเราจะได้ชมกันต่อในช่วงหน้า
อ๋อ
อืมวันลอยกระทงคุณถวันไปรำลิเกซะได้นะคะ
นะ ครับ
เออนี่นี่นี่
แต่เดี๋ยว
นี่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 ฟังเนื้อฟังตัว
นี่
โอ้โหมือยังกระใบพายนะ
ลูกศิษย์
นึกว่าใบลานนะคะ นี่ทำทุกอย่างหนักเอาเบาสู้เดี๋ยวคุณถวันภูมิใจเสนอเลยค่ะรายละเอียด
โอ้โห
ครับ
ทั้งหมดแล้วก็มาร่วมใจกันได้ด้วยเพราะว่า
โอ้โห โอ้
ตอนนี้
ลำไปลำไปมาขึ้นตังปรากฏว่าขาหายซะ
โอ้
ทำไมคะอาจารย์
ทับอยู่
นั่ง
อ๋อ
สี่สองสองหนึ่งแปดเก้าเก้าครับดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาด้วยคุณถวันลำสวยไหมนะฮะแขนอ่อนมืออ่อนพอไหมหรือว่าจะยังไงรวมทั้งแนะนำคนดีที่เราจะไปแกะรอยครับอยู่ตรงไหนบอกเรามาเลยครับ
เออ เออ
หลายๆคนอาจจะคิดนะครับว่าคนคนหนึ่งที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นเด็กยากจนหรือว่าเด็กกำพร้าน่าจะเป็นคนที่มีฐานะมีความร่ำรวยพอที่จะมาช่วยสังคมตรงนี้ได้ แต่จากสภาพที่อยู่อาศัยของคนดีของเราในวันนี้นะครับ อาจจะคิดผิดกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับสภาพการอยู่ของเขานั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้นะครับในช่วงแกะรอยคนดีของเราเราไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ เชิญนะครับคุณผู้ชมครับคนดีของเราในวันนี้นะครับอยู่ตรงโน้นครับเดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยกับท่านนะ อุดมครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
กำลังซ้อมเด็กๆอยู่ครับ
โอ้ถ้าเกิดผมจะลองซ้อมด้วยได้ไหมล่ะ
ได้เลยครับยินดียินดีสอนให้เลยครับ
ได้เลยนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปต่อท้ายเลยนะ
ได้ครับได้ครับเชิญนะครับเชิญเลยครับเชิญครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
ป่า
ในป่าตกลงจะไปทางนี้หรือไปทางนี้
อันนี้ไปอ่ะไป
อ่าใช้ใช้อย่างอื่นใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอครับครู
น้ำค้างก็ได้ น้ำค้างตามยอดหญ้า
ถ้าไม่ตั้งแบบนี้ปีพาดไม่หยุด
ไม่หยุดนะครับ ยากไหม เป็นไง
ถึงคราวที่พี่ต้องไป เมียจ๋า อย่าทำตัวเหมือน
ไม่ได้ตังคิดตังเลย
เด็กเด็กประเภทไหนครับที่มาเรียนลิเกกับครู
ก็เป็นเด็กที่ยากจนมาก
ครับ
ครอบครัวแยกแตกแยกกันไปเรื่องยาบ้ามันมาแทรกซึมนะมั้ย
ครับครับ
แต่บางคนก็ไม่มีพ่อมีแม่เลย
ครับ
ผมก็เอามาเลี้ยงไว้
หลายๆคนเนี่ยเห็นบอกว่าด้อยโอกาสยากจน
ครับ
กำพร้า
ครับ
ชีวิตเขาน่าสงสารอย่างไรบ้างครับครู
ใช่ ก็เหมือนชีวิตครูครูก็ขาดพ่อขาดแม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
เนี่ยก็ไม่เห็นสภาพตัวเองแล้วแล้วไปเห็นสภาพเด็กมันขาดความอบอุ่นนะครับเราก็ช่วยกันพยุงขึ้นมาแต่ที่เด็กทั้งหมดเรียกพ่อหมดทุกคนเรียกพ่อหมดเรียกแม่หมดทุกคนเลย
ครับ อืม ครับ อ๋อครับครับอืม
มันก็รักเหมือนลูกเราก็รักเหมือนลูกเขา
ครับ อืมครับ
ลูกเราก็ไม่มีแต่เราลูกรักรักลูกเขา
ครับถ้า
ไม่
หาก
ทำไปแล้วเราก็ชื่นใจแล้วครับชื่นใจชื่นใจมาก
ชื่นใจนะครับการที่ครูอุทิศตนในการที่สอนเด็กให้เล่นลิเกตรงนี้นี่นะครับร่วมยี่สิบปีนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวเราเป็นคนดีไหมครู
ก็ตัวเองยังไม่มองไม่เห็นตัวเองครับนะต้องอาศัยคนอื่นบ้างแต่ตัวเองคิดว่าเราทำอย่างเงี้ยทำให้เด็กแล้วเรามีความภูมิใจมาก
ครับ อืม ครับ
สุขใจ
สุขใจ
นอนตาตายตาหลับไปง่ายๆเลยครับนอนตาตาหลับ
อ๋อครับแล้วจะทำไปถึงเมื่อไหร่ครับครู
จนกว่าจะไปไม่ไหวจริงๆนะครับ
อื ม
ตอนนี้อายุสิบเจ็ดสิบสองแล้ว
ครับ
ครับแต่พอก็ไม่เกินแปดสิบก็คงไปไม่ไหว
อ่าครับแล้วเวลาที่เราเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จมีอาชีพเล่นลิเกสามารถหาเงินได้เนี่ยครูรู้สึกไงบ้าง
โอ้ปลื้มใจมากเลยครับปลื้มใจที่สุดเลยครับแล้วแม่แล้วเด็กๆก็มีโอกาสได้เงินได้ทองมั่งได้รางวัลมั่ง
ปลื้มใจมาก ครับ ครับ อืม
ครูไม่ยศมาสร้างเครื่องตัวยิ่งภูมิใจใหญ่เลย
อ่า ครับทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะเริ่มสงสัยนะครับครูว่าเอ๊ะการที่เราให้เด็กมาเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีทุนมีค่าใช้จ่ายแล้วครูไปหาทุนหาค่าใช้จ่ายมาจากไหน
พอได้เกพอเด็กเล่นได้แล้วนะครับ
ครับ
พอผมไปกู้เงินที่อบตก็มาแสนหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
แสนนึงแล้วมาแจกจ่ายเรียกน้องเนี่ยเอาไป
ครับ
ตัดชุดผู้หญิงผู้ชายคนละห้าพันคนละเจ็ดพันแล้วแต่
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อีกสองหมื่นเลย
อ๋อบอกว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครูเองก็เคยสอนลูกศิษย์คนหนึ่งที่กลายเป็นลิเกที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันด้วย
ครับผม
ใครครับครู
นะครับทิ้งท้ายไว้ตรงนี้
ค่ะใช่ค่ะ ลุงท่านนี้นะคะ ลุงเขาบอกว่าอยู่กับวงการลิเกมาคร่ำวอดมา ห้าสิบ กว่าปีค่ะ และในที่สุดนะคะก็ไม่ไหวแล้วก็เลยอยากจะสอนเด็กๆ ที่กำพร้ายากจนนะคะ มีรถขายรถค่ะ ไม่มีเงินก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ถึงเวลาส่งยังไม่มีส่งเลยนะคะ แต่ว่าเด็กถ้าไม่มีอาหารกินเนี่ยเดี๋ยวลุงมีอาหารใส่ปิ่นโตให้กลับบ้านไม่ได้อะไรเลยค่ะ เพียงแค่อยากจะดูแลเด็กๆ แล้วก็สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยๆก็คือลิเกเนี่ยค่ะ
ครับสี่สองสองหนึ่งแปดเก้าเก้านะครับเชิญชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะบอกว่าคนดีอยู่ที่ไหนให้เราไปแกะรอยครับแล้ววันนี้คุณครูอยู่กับเราแล้วครับคุณครูอุดมสุขน้อยหรือครูอุดมเช้างป่าพ่อพระของลิเกเด็กกำพร้าและคุณถวัลย์ชัยรัตน์คนแกะรอยของเราสวัสดีคุณครูครับสวัสดีคุณถวัลย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
คุณถวัลย์ไปเอาข้อมูลมาจากไหนครับเนี่ยข้อมูลของครูอุดม็
ครับก คุณผู้ชมล่ะครับส่งทีมส่งข้อมูลมาที่ทีมงาน
ครับ
บอกว่าเนี่ยมีครูที่เป็นครูสอนลิเกให้กับเด็กๆฟรี
ค่ะ
ครับ
ก็เลยสนใจฮะไปตามดูชีวิตของครู
อ๋อ ครับแล้วเมื่อกี้ทิ้งท้ายว่าคุณครูเคยสอนลิเกชื่อดังเดี๋ยวนี้โด่งดังมากไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือ
ครับผม ชัยยามิตรชัยครับ
ไปสอนได้ยังไงครับคุณครูครับแล้วนานแค่ไหนแล้ว
สอนอยู่ที่วัดสระแก้วนะครับ
ครับ
นะครับอยู่หลายปีเหมือนกันครับ
ตอนนั้นคุณชยายัง
ยังเด็กๆอยู่เลยครับเด็กๆเด็กมา
เด็กเลยคือเริ่มต้นเลยใช่ไหม
ครับเริ่มต้นเลยเด็กๆเลย
มีแววไหมคะครู
พอมีแววครับ
หน้าตาดีรูปร่างดี
ก็มีแววมากครับรูปร่างสวยลำสวย
ร้องดี ไม่เหมือนกับคนเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะที่มือใหญ่ๆ
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆเมื่อสักครู่
ครับครับนี่คือที่ครูเคยสอนนะครับแล้วทุกวันนี้ได้เจอได้คุยกันบ้างไหมฮะครู
คุยครับเจอกันบ่อยครับเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อย
อืม
ครับเจอกันบ่อย
นะครับทีมงานของเราก็ได้ขอไปสัมภาษณ์คุณชยามิตรชัยถึงครูอุดมท่านนี้ครับคุณชยาก็ให้สัมภาษณ์มาว่าไว้อย่างไรบ้างเชิญชมเลยครับ
อุดมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมผมจะเรียกแกว่าตาก็จะเรียกตาดมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับบางทีผมก็ไปกินข้าวบ้านตาเขา <laughs> บางทีเขาก็อาบน้ำป้อนข้าวป้อนปลาผมอยู่อย่างนั้นแหละครับท่านก็จะเหมือนครูอีกคนหนึ่งเวลาที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะจะเคารพท่านเด็กที่ไม่เป็นเลยแต่แกยังยังแบบ ฟูมฟักแล้วก็ให้วิชาโดยที่ที่แกไม่หวงอะครับมีเท่าไหร่ก็คือจิตใจของคนเป็นครูจะเป็นแบบนี้ ก็เท่ากับว่าตาก็ปลุกปลุกปั้นให้ให้เด็กรุ่นหลังๆเนี่ย รักษาวัฒนธรรมลิเกของเราเอาไว้ด้วยซึ่งผมผมมีกำลังใจอีกเยอะเลยนะเพราะว่ากลับมามาที่บ้านแล้วเนี่ยพอมาเห็นเด็กรุ่นน้องๆเนี่ย เล่นลิเกได้แล้วแบบว่าเออเขาตั้งตั้งใจกันอะ ที่อยากจะเล่นเพราะบางคนนะพ่อแม่ไม่เป็นลิเกเลยเนี่ยมันยากนะศาสตร์ลิเกมันยากยากแล้วแล้วคนที่เป็นครูอะ เหนื่อยมากอย่างเช่นที่ตาดมเป็นก็เหมือนกันต้องหุงหาอาหารให้ให้กับเด็กที่มาหัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแต่หมดแต่เปลืองแต่ นี่แหละดวงใจของครูครับผมเชื่อเลยว่าแกไม่ได้เคยเสียดายตรงนี้หรอกหวังอยากจะให้เด็กมีอาชีพเท่านั้นเองแกก็ไม่ท้อนะล้มลุกคลุกคลานล้มลุกคลุกคลานแต่บอกผมก็จะบอกเสมอบอกว่าตาตาอย่าท้อนะที่อยากจะฝากบอกนะครับเป็นห่วงสุขภาพเพราะว่า ทั้งตาดมทั้งยายชินเนี่ยก็คือแบบ เหมือนพ่อเหมือนแม่ผมอะอยู่กันมาแต่เล็กแต่น้อยครับแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะ ให้ให้มันมาเรียกแล้วจะไปช่วยหัดจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียว <laughs>